Unfold Unleash your true investment potential.
ผลงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นของ KKP Research พูดถึงประเด็นปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยในระยะยาว หลายประเด็นสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความสามารถในการแข่งขันของเราที่ดูชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ ทำไมความสามารถในการแข่งขันของไทยถึงเป็นเรื่องที่เราต้องกังวล ความสามารถในการแข่งขันดูได้จากอะไรบ้าง ไทยเราอ่อนแอและน่าเป็นห่วงด้านใดมากที่สุด ธุรกิจประเภทไหนจะได้รับผลกระทบบ้าง พบคำตอบใน UNFOLD Podcast วันนี้คุณอยู่กับโรส ธริสาชัยสุนทรโยธิน และดร.ณชา อนันต์โชติกุล นักวิเคราะห์จาก KKP Research ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดร. ณชา
สวัสดีค่ะคุณโรส
ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว UNFOLD ได้มีโอกาสพูดคุยกับดร.ชินวุฒิในเรื่องของเศรษฐกิจไทยรั้งท้ายเพราะไร้เทคโนโลยี เราพอจะเห็นภาพชัดเจนว่าสถานะของไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีดูน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่มีแค่เรื่องเทคโนโลยีเท่านั้นนะคะที่น่าเป็นห่วง วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีอีกหลายๆด้านนะคะที่เราก็แอบกังวลมากในเรื่องของความสามารถการแข่งขันของไทยค่ะ
ค่ะ และอะไรบ้างคะ ดร.ณชาที่ชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันเพิ่มขึ้น
ค่ะเวลาเราพูดถึงความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะส่วนใหญ่เราก็จะหมายถึงการแข่งขันในด้านตลาดส่งออกแล้วก็ในเรื่องของการแข่งขันดึงดูดเงินลงทุนจากต่างประเทศหรือว่า FDI เข้ามาประเทศเรานะคะในแง่การส่งออกสินค้าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยโตได้ในระดับเลข2หลักมาโดยตลอดนะคะโตเฉลี่ย
ค่ะ
15% เมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยแต่จากนั้นมาก็ลดมาเรื่อยๆจน5ปีให้หลังเนี่ยเราโตเฉลี่ยแค่ 2-3% เท่านั้นเอง
ก็ถือว่าต่ำมาก
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่มันอาจจะสะท้อนว่าเราแข่งได้ไม่เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะในแง่ของ FDI เองเนี่ยเราก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนในการดึงดูดเงินลงทุนจากต่างชาติเราเคยมี market share ของ FDI มาในอาเซียนเนี่ยถึง 40% นะคะแต่ว่าในช่วงหลังมานี้เนี่ย market share ตัวนี้เนี่ยเหลือแค่เพียง 14% เท่านั้นเองแล้วก็ส่วนใหญ่ไปเวียดนามกันหมดอย่างที่เราก็อาจจะฟังในข่าวนะคะฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องของภาวะโลกที่ซบเซาด้วยในช่วงหลังๆนะคะที่ทำให้ส่งออกอาจจะลดลงแต่ว่าถ้าเรามาดูตัวเลขล่าสุดเดือนกันยายนเนี่ยส่งออกไทยยังติดลบ 4% นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆก็ถือว่าฟื้นตัวบ้างแล้วจากที่เคยติดลบมากกว่านี้ในช่วงพีคของโควิดนะคะแต่ว่าประเทศอื่นเนี่ยเขาส่งออกบวกไปแล้วเวียดนามเนี่ยบวก 18% ในเดือนเดียวกันนะคะไต้หวัน 9% เกาหลี 8% ก็ทำให้เกิดคำถามว่าอันนี้มันเริ่มเป็นสัญญาณที่หมายถึงความสูญเสียความสามารถในการแข่งขันของเราแล้วหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมคะความสามารถในการแข่งขันของประเทศเราเองถึงเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะต้องกังวล
ก็เอาง่ายๆนะคะเหมือนคนทำธุรกิจเนี่ยเราก็หวังว่าเราจะขายของได้ใช่ไหมคะเป็นที่ต้องการของตลาดไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าราคาเราดีกว่าเขาหรือว่าคุณภาพสินค้าเราดีกว่าเขา หรือว่าสินค้าเราสามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคในยุคนี้ได้ดีกว่า
ค่ะ
ประเทศเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ความสามารถในการแข่งขันระดับประเทศเนี่ยมันก็สามารถมีการเปรียบวัดกันได้ในหลาย ๆ ด้าน เช่นกันด้านต้นทุน ด้านกระบวนการผลิต ด้านคุณภาพสินค้านะคะ แล้วก็การที่เรายังสามารถแข่งขันได้นั่นก็หมายถึง growth ที่จะตามมา การเติบโตพัฒนาการทางเศรษฐกิจที่ยังไปได้ต่อเนื่อง ถามว่าทำไมเราต้องกังวลเรื่องนี้จากที่เราเห็นสัญญาณที่กล่าวไปแล้วนะคะ
ค่ะ
การสูญเสียความสามารถในการแข่งขันของประเทศเราเนี่ยในด้านการส่งออกเนี่ยจริงๆมันก็น่ากังวลด้วยตัวมันเอง เพราะว่าการส่งออกของไทยเราก็น่าจะทราบว่ามันเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญ
อือฮึ
ของเศรษฐกิจไทยมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ
มูลค่าการส่งออกเนี่ยคิดเป็นถึง 60-70% ของ GDP ไทย
อือฮึ
แล้วก็ที่มันน่ากังวลขึ้นไปอีกเพราะว่าการท่องเที่ยวหลังจากโควิดมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ที่เคยเป็นอีกหนึ่งหัวจักรมาก่อนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ตอนนี้เนี่ยเมื่อไหร่จะกลับมาก็ไม่รู้ แล้วก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมก็ยังไม่ทราบนะคะอย่างที่สองก็คือว่าถ้าเราไม่พึ่งตลาดส่งออก ตลาดในประเทศเราเองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะโตได้ไม่มากนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะจากการที่เราเข้าสู่สังคมสูงวัย
อืม
ก่อนคนอื่นๆเขาด้วยนะคะประเทศหลายๆประเทศในเอเชียเนี่ยเขายังไม่ได้เข้าเร็วเหมือนเรา ยกเว้นประเทศที่เขาพัฒนาไปแล้วญี่ปุ่นเกาหลีอย่างนี้นะคะฉะนั้นจำนวนประชากรที่ลดลงก็ทำให้ตลาดภายในประเทศเราหดตัวลงด้วยฉะนั้นการที่เราจะเซิร์ฟแต่
อือฮึ ค่ะ
demand ในประเทศอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในการทำให้การพัฒนาของประเทศมันยั่งยืนไปได้ค่ะ
ค่ะ ความสามารถในการแข่งขันของประเทศเองเนี่ยเราสามารถดูได้จากอะไรได้บ้างคะ
ในเรื่อง Export FDI ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็น outcome เป็นผลลัพธ์ของความสามารถในการแข่งขัน แต่ว่าถามว่าเราพิจารณาอะไรได้บ้างหลักๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของด้านต้นทุนใช่ไหมคะว่าต้นทุนแรงงานเราแพงถูกกว่าเขาหรือเปล่า อย่างที่2คือเรื่องของสิทธิพิเศษทางด้านภาษีนะคะแล้วก็อย่างที่3ก็อาจจะเป็นเรื่องโอกาสในการเติบโตของตลาดในประเทศ รวมไปถึงบรรยากาศในการทำธุรกิจเสถียรภาพด้านการเมืองด้านการเงินต่างๆนะคะ
ค่ะประเด็นต่อมาก็คงจะเป็นเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันในแต่ละด้านของเราตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงคะดร.ณชา
ค่ะจากข้อมูลหลายๆด้านนะคะที่ชัดที่สุดน่าจะเป็นด้านของแรงงานนะคะค่าแรงเฉลี่ยขั้นต่ำของไทยเนี่ยอยู่ที่323บาทต่อวันนะคะ
ค่ะ
เวียดนามยังอยู่แค่171บาท
อืม
ก็ต่ำกว่าเราค่อนข้างเยอะมากนะคะก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเราเสียเปรียบตรงนี้ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยอย่างเวียดนามเขาก็ active มากในการเจรจาด้านการค้าเสรีนะคะซึ่งเขาทำมากกว่าเราถึง3เท่าเขาทำกับ53ประเทศเรายังมี FTA เนี่ยอยู่กับแค่18ประเทศเท่านั้นเอง
อือฮึ
ฉะนั้นเขาก็ได้แต้มต่อในเรื่องของว่าภาษีที่นำเข้าจากเวียดนามไปเนี่ยมันจะถูกกว่าที่นำเข้าจากไทยนะคะในหลายๆประเทศอีกอันนึงเรื่องของค่าเงินก็สำคัญเช่นกันว่าเราก็ทราบกันดีนะคะว่าเทรนด์ของค่าเงินไทยเนี่ยมันแข็งค่ามาโดยตลอดด้วยปัจจัยพื้นฐานหลายๆอย่างนะคะก็ยิ่งจะทำให้การส่งออกการลงทุนของเราเนี่ยแข่งขันได้ยากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเรามองไปข้างหน้าด้านไหนของไทยบ้างคะที่ดูว่ามีอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากที่สุด
ค่ะนอกจากปัจจัยต่างๆที่พูดถึงมาแล้วเนี่ยอีกด้านหนึ่งที่ดิฉันเองเนี่ยส่วนตัวเป็นห่วงมากๆก็คือเรื่องของการเตรียมพร้อมกับโลกของอนาคตนะคะก็คือความสามารถในการแข่งขันด้านนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีนี่แหละเพราะว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเราจะไปเปรียบเทียบเรื่องค่าแรงทำไมเราน่าจะย้ายไปทำอะไรที่มันได้ value added สูงกว่านี้เราไม่ต้องไปแข่งด้วยค่าแรงที่ถูกหรือค่าเงินที่ถูกหรอกแต่ว่าคำถามก็คือว่าแล้วไอ้สิ่งที่มันได้ value added สูงๆพวกนี้เนี่ยเรามีอะไรไปแข่งกับเขาได้หรือเปล่านะคะ
มีไหมคะ
ก็ถ้าเกิดว่าลองไปดูตัวเลขranking นะคะจากที่ทำโดย World Economic Forum นะคะเรียกว่าตัว Global Competitiveness Index เนี่ยระดับความสามารถในการแข่งขันของไทยปีล่าสุดอยู่ที่ 40 จาก 140 ก็ฟังดูไม่ได้แย่ แต่อันนี้ก็คือต่ำมา 2 อันดับจากปีก่อนหน้านะคะซึ่ง Index ตัวนี้เนี่ยเขาแบ่งความสามารถในการแข่งขันเป็น 12 ด้าน เราทราบไหมคะคุณโรสว่าด้านไหนที่เราได้คะแนนต่ำที่สุด
ด้านไหนคะทายไม่ถูกแน่ๆ
เฉลยนะคะด้าน innovation capability หรือว่าความสามารถและความพร้อมในการสร้างนวัตกรรม
อืม
ซึ่งมันก็สะท้อนมาในอีกหลายๆข้อมูลนะคะที่มันชี้ไปทางนี้ อีกค่ายหนึ่ง IMD ก็จัดเรื่องของ World Talent Ranking เหมือนกันนะคะ ซึ่งเราเนี่ยอยู่อันดับที่ 43 จาก 63 ประเทศ แล้วก็ถ้าเกิดย้อนกลับไปดู 10 ปีที่แล้วเนี่ยเราอยู่ที่ 24 นะคะ
อืม
เราตกมา 20 อันดับ
ค่ะ
ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะคะก็มันก็สะท้อนให้เห็นว่าโครงสร้างเศรษฐกิจไทยหรือว่าทิศทางนโยบายต่างๆด้านการศึกษาอาจจะไม่ได้สนับสนุนให้มีแรงจูงใจในการเตรียมพร้อมด้านศักยภาพการแข่งขันในเรื่องเทคโนโลยีอย่างเพียงพอค่ะ
ค่ะที่ดร.ณชากล่าวไว้ว่ามีอันดับตกลงมาเรื่อยๆเนี่ยธุรกิจไหนบ้างคะที่มองว่าจะได้รับผลกระทบมากที่สุด
สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าอุตสาหกรรมในประเทศเราเนี่ยมันอาจจะโดน squeeze จากด้านบนแล้วก็ด้านล่างไปพร้อมๆกัน
คือบีบคู่เลย
บีบทั้งจาก sector ที่เป็น labor intensive ที่ต้องอาศัยการแข่งขันด้วยค่าแรงที่ถูก ซึ่งก็พูดไปแล้วว่าเราไม่ได้มีค่าแรงที่ถูกอีกต่อไปนะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านบนก็คือว่าในอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยเราก็ขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะสูง หรือว่าไม่มี infrastructure ในด้านวิจัยและพัฒนามากพอที่จะดึงดูดให้ต่างชาติมาลงทุนทำ R&D ในบ้านเรานะคะ แล้วก็ที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือถ้าเกิดเราไปดู export structure หรือว่าโครงสร้างการส่งออกของเราเนี่ยอุตสาหกรรมรถยนต์ที่เป็นรถยนต์แบบสันดาปภายในที่เรียกว่า ICE นะคะ
ค่ะ
คิดเป็นประมาณ 20% ของโครงสร้างการส่งออก แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าเรื่องอิเล็กทรอนิกส์อีกประมาณ 20% นะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอีกก็คือเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าอีก 15% รวมๆ 3 กลุ่มนี้ที่เป็นกลุ่มโดดเด่นของการส่งออกไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะโดน disrupt ได้ทั้งสิ้นนะคะอย่างที่เราทราบว่ารถยนต์ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มไปหาเทคโนโลยีที่เป็น EV รถยนต์ไฟฟ้าแล้ว ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถผลิตหรือจะเป็นตัวแทนในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือเปล่าในอนาคตนะคะกลุ่มที่
ค่ะ
2 เรื่องอิเล็กทรอนิกส์เราก็ทราบว่าส่วนที่ใหญ่ที่สุดในการส่งออกอิเล็กทรอนิกส์ของเราคือ hard disk drive ซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีมันไปใน solid state ซึ่งเราไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ
อืม
ก็มีโอกาสโดน disrupt ได้ แล้วก็เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าก็น่าเป็นห่วง เพราะว่าประเทศอื่นผลิตได้ถูกกว่าอย่างเวียดนามหรือจีน ล่าสุดก็มีข่าว Panasonic นะคะย้ายฐานการผลิตที่อยู่ในไทยมา
ไป
40 ปีเนี่ยจะย้ายไปเวียดนามปีหน้านี้แล้ว ผลิตตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้านะคะ
ค่ะฟังมาตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้ก็ดิฉันเองก็คงจะเริ่มกังวลแล้วล่ะค่ะต้องมีใครสักคนทำอะไร
ต้องกังวลแล้วล่ะค่ะ
ใช่ต้องมีใครสักคนทำอะไรแล้วไม่แน่ใจว่าตอนนี้ภาคธุรกิจหรือภาครัฐเองเนี่ยเขาควรจะต้องทำอย่างไรคะเพื่อที่จะช่วยให้สถานการณ์มันดีขึ้น
ค่ะ คิดว่าภาครัฐเองหรือภาคธุรกิจเองนี่น่าจะทราบถึงโจทย์ใหญ่อันนี้ดีนะคะเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เห็น action ที่ออกมาจริงจังมากพอนะคะมันถึงได้เห็นว่าตัวเลขต่างๆมันยังไม่ได้สะท้อนว่ามันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ภาครัฐต้องให้ความสำคัญว่าเราไม่ได้เนื้อหอมเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปที่มีคนอยากจะมาลงทุนประเทศเรานะคะแล้วก็ต้องเห็นร่วมกันนะคะทั้งภาครัฐเองภาคธุรกิจภาคการศึกษาก็จะต้องทำยังไงที่สำคัญที่สุดคือสร้างแรงจูงใจให้มันเกิดให้ได้ให้บริษัทอยากจะยกระดับพัฒนาการผลิตของตัวเองในการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นสถาบันการศึกษาเองก็ต้องมีการสร้างคนที่มีทักษะที่เป็นที่ต้องการแห่งโลกอนาคตมากขึ้นนะคะเรื่องของการเจรจาการเร่งตกลงเรื่อง FTA กับต่างชาติเนี่ยภาครัฐก็ต้องให้ความสำคัญเพื่อไม่ให้เราเสียเปรียบด้านการค้ากับประเทศอื่นนะคะสำหรับระยะสั้นธุรกิจเองก็ต้องแข่งขันโดยต้องเน้นคุณภาพเน้นความคิดสร้างสรรค์สร้างความแตกต่างนะคะหรือว่าก็เทคโนโลยีมาใช้ในการผลิตมากขึ้น เพราะว่าอย่าลืมว่าการที่เราอยู่ที่เดิมเนี่ยก็คือการที่เราโดนทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆนะคะและสุดท้ายเนี่ยคิดว่าอันนึงที่ธุรกิจอาจจะต้องตระหนักก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตเพราะว่าปัจจัยหลายอย่างก็อยู่นอกเหนือจากการควบคุมของเรานะคะถ้าเกิดประเทศยังไม่ได้เปลี่ยนไปเราก็จะต้อง aware ของสถานการณ์และคอยติดตามฟังพอดแคสต์อย่างของเรานะคะหรือว่า
ค่ะ
ติดตามภาวะเศรษฐกิจอย่างอื่นเทรนด์ทางเศรษฐกิจใหม่ๆที่จะกระทบธุรกิจของเราได้ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณดร.ณชามากนะคะที่มาให้ข้อมูลในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ อย่างที่ดร.ณชาเล่าให้เราฟังนะคะว่าความสามารถในการแข่งขันของไทยเรียกได้ว่าเป็นวาระแห่งชาติตัวดิฉันเองก็เริ่มกังวลทุกฝ่ายเองก็ต้องมองว่าเป็นปัญหาร่วมกันทั้งภาคธุรกิจภาครัฐภาคการศึกษาต้องร่วมมือกันผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังสักทีหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างระบบ Incentive เพื่อให้ผลตอบแทนที่จูงใจเพื่อให้พัฒนาจุดแข็งไปในทางที่พร้อมรับมือกับโลกแห่งอนาคตได้พบกับ UNFOLD Podcast ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ